บทที่ สิบสอง ในที่สุดความกังวลก็ เหงื่อเย็นๆไหลลงมาจากขมับของจี้เหวยเขามองด้วยตาที่เบิกกว้างพยายามคิดทบทวนอยู่นานก็ยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น วันนี้เขาเจอผีหรืออย่างไร เขาเปิดเล่นเกมสยองขวัญอยู่ใช่ไหม ในที่สุดเขาก็เข้าใจความรู้สึกของคนที่เคยถูกเขานักซุ่มสังหารไปแล้ว สิ่งใจที่อยู่กับเขาก็เริ่มตื่นตระหนก โอ้โห คนมาจากไหน จี้เหวยตั้งใจฟังทิศทางของเสียงอย่างละเอียด รีบพูดเสียงสูง อยู่ประตูหลังในระวังอย่าโดนระเบิด ตุ้ม เซี่ยวเฮาหนึ่งสังหารเซี่ยวเฮาสองล้มลงด้วยระเบิดมือ ไม่ทันที่จะบอกตำแหน่งระเบิดมือที่มาอย่างกระทันหันนี้ก็สังหารซิงใจไปเสียแล้ว คนที่โยนระเบิดมานั้นแม่นยำมากและระเบิดก็ทำงานได้ถูกจังหวะราวกับรู้ตำแหน่งของพวกเขาเป็นอย่างดี จี้เหวยเห็นประกาศการสังหารก็ตกตะลึง เซี่ยวเฮาหนึ่งคือใคร บัญชีทดสอบฝีมือที่สอวี่เซาชิวมอบให้พวกเขาจี้เหวยคือเซี่ยวเฮาศูนย์ซิงใจเสวียนเฟิงและหลินเถาคือเซี่ยวเฮาสอง สาม สี่ตามลำดับ ตอนนั้นเสวียนเฟิงยังพูดติดตลอกว่าผู้เข้าร่วมการทดสอบฝีมือของ เอ วี จี ปีนี้ไม่มีหมายเลขหนึ่ง ไม่มีเวลาคิดมากจี้เหวยหยิบปืนขึ้นมาสู้กับคนที่อยู่ชั้นล่าง โดยใช้เสียงที่เบาที่สุดเพื่อแยกแยะตำแหน่งของอีกฝ่าย โครงสร้างของอพาร์ตเมนต์ซับซ้อน จี้เหวยวิ่งไปมาบนชั้นบนเพื่อหลอกให้อีกฝ่ายเข้ามาแล้วสังหาร แต่คนที่อยู่ชั้นล่างก็ไม่หลงกล พวกเขาโยนระเบิดเพื่อกดดันตำแหน่งตลอดเวลา หวังจะขังจี้เหวยให้ตายในอาคาร เสียงรถแล่นเข้ามา หลินเถากลืนน้ำลายด้วยความตื่นเต้น ยูนิคมีรถมาพวกเขาไม่ได้มาคนเดียวผมถูกขวางไว้ไปช่วยพี่ไม่ได้ ไม่เป็นไร เมื่อไม่มีใครระมาสนับสนุนจี้เหวยก็ทำได้แค่เล่นเกมแมวไล่จับหนูกับนักระเบิดคนนี้ ตุ้ม ระเบิดมืออีกลูกก็ระเบิดใกล้ๆเขา คนนี้ใช้ระเบิดไม่หมดหรืออย่างไร ทำไมถึงมีระเบิดมือเยอะขนาดนี้ หลังจากเลือดลดลงไปเกือบครึ่งหลอด จี้เหวยก็รู้ว่าเขาอยู่ข้างบนต่อไปไม่ได้แล้ว เขาต้องเข้าไปปะทะในระยะประชิด เขาทำท่าจะกระโดดออกทางหน้าต่าง แต่แกล้งทำเป็นการขยับไปที่ขอบหน้าต่าง เพื่อให้อีกฝ่ายเข้าใจผิดจากเสียงว่าเขากระโดดลงไปด้านล่างแล้ว มีเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ดูเหมือนอีกฝ่ายจะหลงกล จี้เหวยรีบพลิกตัวกลับไปเพื่อจะยิงทว่าระเบิดมือลูกหนึ่งก็ระเบิดตรงที่ที่เขากำลังจะลงไปพอดี เซี่ยวเฮาหนึ่งสังหารเซี่ยวเฮาศูนย์ล้มลงด้วยระเบิดมือ อีกฝ่ายคาดเดาการกระโดดหน้าต่างของเขา และโยนระเบิดมาลงตรงจุดที่เขาจะลงไป จี้เหวยรู้สึกเศร้าใจที่รู้ว่าเขาวิ่งกลับมากินระเบิดลูกนี้ด้วยตัวเอง ไม่เพียงแต่หลอกคนอื่นไม่ได้แต่ยังถูกระเบิดตายเสียอีกเด็กหนุ่มรู้สึกหดหู่และอับอาย ราวกับเป็นลิงที่ถูกคนอื่นหลอกเล่น ตัวละครในเกมกำลังเสียเลือดอย่างช้าช้าเสียงฝีเท้ากำลังเดินขึ้นบันไดผ่านหูฟังอีกฝ่ายกำลังจะมาสังหารเขาซ้ำจี้เหวยบอกเพื่อนร่วมทีมที่เหลือด้วยน้ำเสียงที่หมดแรงไม่ทันแล้วไม่ต้องมาช่วยผมหรอก หลินเขาอืมที่จริงพวกเราก็ถูกดักอยู่ตรงนี้ขยับไม่ได้เลย จี้เหวยโอเคครับตายแบบนี้เลย น่าเสียดายที่ไม่รู้ว่าถูกอีกฝ่ายพบตัวได้อย่างไรทั้งสองครั้งคงต้องไปขอวิดีโอบันทึกจากโค้ชดูทีหลังไม่รู้ว่าพวกเขาบันทึกไว้หรือไม่ ความคิดวุ่นวายต่างๆนานาพลุ่งพล่านอยู่ในหัวของจี้เหวยเขาก็ยังไม่ยอมแพ้ควบคุมตัวละครให้คลานไปที่มุมเล็กๆอธิษฐานว่าตัวเองจะถูกพบตัวช้าลงหน่อย เห็นได้ชัดว่าไม่ได้ผลไม่นานนักขาที่ยาวคู่นั้นก็มาอยู่ตรงหน้าเขา คนที่มาไม่ได้สังหารจี้เหวยทันทีแต่กลับนั่งยองๆลงตรงหน้าเขามองดูเขาเสียเลือดไปเรื่อยๆขณะที่จี้เหวยกำลังจะถามถึงคุณธรรมของเขาเสียงซ่าๆก็ดังขึ้นที่หูของเขา เสียงที่เย็นชาและมีเสน่ห์ดังขึ้นครั้งหน้าตอนเฝ้าอาคารอย่าลืมปิดไมค์รวมจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นยืนแล้วสังหารจี้เหวยซ้ำจนตาย เงียบสนิทความเงียบสนิทในหัวเสียงเอฟเฟกต์ในเกมทั้งหมดในหูฟังกำลังจางหายไป ถ้าตอนนี้สามารถเข้าอินเทอร์เน็ตได้จี้เหวยคงจะรีบเข้าเว็บไซต์หนึ่งแล้วถามว่า จะทำอย่างไรดีเมื่อแอบซุ่มโจมตีคนอื่นในเกมแล้วลืมปิดไมค์รวม ถามอีกครั้งจะทำอย่างไรดีเมื่อคนที่ถูกซุ่มโจมตีอยู่ใกล้ๆและน่าจะได้ยินทั้งหมดแล้ว เมื่อเสียงที่คุ้นเคยดังขึ้นสมองของจี้เหวยก็หยุดทำงานทันทีเขาคิดว่าตัวเองกำลังฝัน สิ่งที่ตามมาคือความอับอายและความละอายอย่างใหญ่หลวง เขาไม่อยากจะนึกถึงสิ่งที่เขาและเพื่อนร่วมทีมพูดถึงเมื่อกี้เลย ขอบคุณครับไม่เปิดตอนบ่ายคนฆ่าตัวตายตอนกลางคืน ในฐานะสตรีมเมอร์เกมจี้เหวยก็เคยเห็นวิดีโอที่ลืมปิดไมค์ในเกมจนเกิดเรื่องน่าอายมากมายบางอันก็เป็นเรื่องจริงบางอันก็เป็นการแสดง แต่เขาไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเอง ในที่สุดความกังวลที่ค้างอยู่ในใจก็คลายลงเขาคิดว่าเป็นเรื่องลึกลับแต่ที่แท้ก็แค่ลืมปิดไมค์รวมห้าห้าห้าไม่เป็นไรหรอก ไม่จริง ตอนที่เล่นโซโล่สี่คนเมื่อบ่ายเขาเจอศัตรูที่เข้าใจผิดว่าเขาใช้โปรแกรมโกงเขาเบื่อที่จะเล่นก็เลยเปิดไมค์อธิบายกับอีกฝ่ายไปสองสามประโยคไม่คิดว่าจะลืมปิด ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผู้เล่นฝึกซ้อมพวกนั้นถึงรู้ว่าเขาอยู่ข้างบนซอฟก็คงแอบเข้ามาตอนที่พวกเขากำลังต่อสู้กันเสียงฝีเท้าปะปนกับเสียงปืนทุกคนเลยไม่ทันสังเกต แต่ซอบก็ใจเย็นเกินไปจริงๆอดทนไม่ยิงตั้งนานน่าจะรอให้ต้าสู้พวกเขามาถึงเพื่อจะเก็บให้หมดแต่พอเห็นพวกเขาสองสามคนกำลังคุยกันอย่างสนุกสนานดูเหมือนจะสังหารได้ง่ายเขาเลยโยนระเบิดใส่ เดี๋ยวนะจี้เหวยนึกขึ้นได้ทันใดอินซือเจียคงไม่ได้ทนฟังคนอื่นพูดถึงเขาไม่ได้เลยยิงใช่ไหม โอ้โหอย่าคิดมากไปเลยคิดมากแล้วอยากจะออกไปกระโดดแม่น้ำฆ่าตัวตายเสียจริงๆ ห้องฝึกซ้อมทีมชุดหลัก เอ วี จี ต้าสู้เก็บของจากซิงใจอย่างมีความสุขแล้วสั่งให้ตัวละครในเกมเต้นรำ วงสุดท้ายมันดีจริงดีจริงพวกเขาเก็บของมาอย่างดีเลยคราวนี้เราไปโลด นี่ลี่ใจดีผิดปกติเล่นแบบนี้พวกเขาจะไม่เสียกำลังใจหรือ ต้าสู้ไม่หรอกเด็กสมัยนี้เข้มแข็งจะตายนายว่าจริงไหมวูฟจริงสินายขาดที่จับปืนใช่ไหมตรงนี้มีนะวูฟขอบคุณ ต้าสู้พบว่าความสัมพันธ์ของเขากับวูฟดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อตั้งแต่ที่เขาเจอวูฟกำลังออกเดทอเมื่อเร็วๆนี้ถึงแม้จะมีการกระทบกระทั่งกันบ้างในเกมแต่ก็ไม่ถึงกับทะเลาะกันหัวเสียซึ่งทำให้เขาพอใจมาก ก็อายุมากกว่านี่นาการยอมน้องชายบ้างก็เป็นเรื่องที่ควรทำต่อไปก็ดูแลเขาให้มากขึ้นก็แล้วกัน จริงสิต้าสู้นึกขึ้นได้อีกครั้งพี่พูดถึงไม่รวมอะไรเหรอเมื่อกี้ ผมนึกว่าเป็นผมผมไม่ได้เปิดนะชายหนุ่มที่อยู่อีกด้านกำลังเก็บของและเปลี่ยนอุปกรณ์อย่างเงียบๆไม่ได้ตอบคำถามของเขา ที่จริงแล้วอินซือเจียตั้งใจจะบุกขึ้นไปจัดการกับซิงใจและจี้เหวยทันทีที่พวกเขาต่อสู้กันเสร็จโดยไม่ต้องรอให้ต้าสู้มาถึง แต่ขณะที่เขากำลังจะเปลี่ยนไปใช้ระเบิดมือเขาก็ได้ยินเสียงที่แผ่วเบาและอ่อนแอเรียกชื่อของเขาเหมือนลูกแมวข้างถนนที่น่าสงสาร ตอนนั้นอินซือเจียคิดว่าอีกฝ่ายพบว่าเขามาแล้วและกำลังขอความเมตตา แต่เมื่อฟังเนื้อหาแล้วก็ดูเหมือนจะไม่ใช่ จนกระทั่งเด็กหนุ่มพูดถึงการขอเป็นเพื่อนเขาก็จำได้ว่าคนที่พูดคือสตรีมเมอร์นักซุ่มคนนั้น ต้าสู้ทั้งสามคนเพิ่งขับรถมาถึงทีหลังและอยู่ห่างจากพวกเขาไปหลายอาคารจึงไม่ได้ยินคำพูดที่น่าอับอายของจี้เหวยอินซือเจียก็ไม่ได้ตั้งใจจะเล่าให้พวกเขาฟัง เขาจ้องมองไปที่กล่องของจี้เหวยครู่หนึ่งแล้วสั่ง เก็บของเสร็จแล้วเตรียมขับรถออกไปวงต่อไปน่าจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว ยี่สิบนาทีต่อมาทีมชุดหลักทั้งสี่คนก็กินไก่ตามคาด สวี่เซาชิวเฝ้าดูการแข่งขันทั้งหมดเขามองอินซือเจียด้วยสีหน้าซับซ้อนและพูดไม่ออก อินซือเจียสังเกตเห็นสายตาของเขาจึงถอดหูฟังออกมีอะไรก็พูดมา สวี่เซาชิวถามทำไมนายถึงนั่งยองๆอยู่ตั้งนานไม่ยิง อินซือเจียตอบด้วยสีหน้าปกติหาจังหวะไม่ได้เหรอ สวี่เซาชิวคิดว่าเหตุผลนี้ฟังไม่ขึ้นเกินไปเขาจึงพยายามสอบถามต่อ คนที่เปิดไม้รวมคือยูนิคใช่ไหมเขาสังเกตการบุกอาคารทั้งหมดอินซือเจียสวมหูฟังกลับเข้าไปแล้วตอบอืม สวี่เซาชิว นายช่วยเล่ารายละเอียดให้ฉันหน่อยสิสิ่งที่ผู้ใหญ่เรียนรู้เป็นอันดับแรกคือความอดทนสวี่เซาชิวอดทนแล้วหันไปเรียกทุกคน เล่นต่อเถอะห้องยังอยู่พอเล่นเสร็จคืนนี้ฉันจะให้พวกเขามาทานอาหารเย็นด้วยกัน หลายชั่วโมงผ่านไปผู้เล่นวัยหนุ่มทั้งสี่คนยังไม่สามารถกินไก่ได้เลยสักครั้งผลงานที่ดีที่สุดคืออันดับสอง หลินเขาโอดครวญโอ้สวรรค์ผมจะบ้าตายแล้วผู้เล่นฝึกซ้อมพวกนี้เก่งขนาดนี้เลยเหรอ หรือว่าผมอ่อนแอลง เสวียนเฟิงดูสถิติอย่างเงียบๆ ผมคิดว่าถ้าผมไม่สามารถเป็นสตรีมเมอร์ต่อได้ ผมก็สามารถไปเป็นผู้เล่นฝึกซ้อมได้ แต่ตอนนี้แม้แต่ผู้เล่นฝึกซ้อมก็ยังไม่ผ่านคุณสมบัติ ซิงใจ ผู้เล่นฝึกซ้อมพวกนี้ต้องได้เงินเดือนเท่าไหร่กัน รู้สึกเหมือนสามารถเล่นเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตอาชีพได้เลยนะ ไม่มีใครในที่นั้นยกเว้นจี้เหวยที่รู้ว่าพวกเขากำลังเล่นกับทีมชุดหลัก เอ วี จี ทุกคนคิดว่าพวกเขาเจอผู้เล่นฝึกซ้อมระดับสูง ไม่นานหลังจากที่เกมสุดท้ายจบลง สอวี่เซาชิวก็มาแจ้งให้พวกเขาไปทานอาหารเย็นที่ฐานฝึกซ้อมของทีมชุดหลัก หลินเถา อ้าว ทำไมต้องไปกินที่นั่นด้วยครับป้าไม่ได้ทำอาหารเหรอ สอวี่เซาชิว มันเป็นวันสุดท้ายแล้วฉันจะพาพวกนายไปเจอทีมชุดหลักจะได้ไม่มาเสียเที่ยว หลินเถาได้ยินคำพูดนี้ก็ตัวสั่น อ้าว กินข้าวด้วยกันเหรอครับ ผมจะได้เจอมี่ลี่เหรอ เขายังไม่ตื่นเต้นได้ถึงสองวินาที เขาก็ก้มหน้าลงอย่างหดหู่ เฮ้อเมื่อกี้เล่นได้แย่มากไม่มีหน้าไปเจอไอดอลเลย สอวี่เซาชิวจัดแว่นที่ไม่มีอยู่จริงแล้วพูดอย่างเคร่งขรึม ฉันลืมบอกพวกนายไปฉันอยากจะเพิ่มความยากในการทดสอบฝีมือครั้งสุดท้าย เพื่อให้พวกนายได้สัมผัสถึงความโหดร้ายขององค์การแข่งขันอาชีพ ดังนั้นเกมที่พวกนายเล่นเมื่อบ่ายนี้คือการเข้าไปในเกมพร้อมกับทีมชุดหลัก เอ วี จี เขาตบไหล่หลินเถา การสังหารที่นายทำได้ในเกมแรก เกมที่สามและเกมที่สี่คือมิลี่ที่สังหารนาย พูดจบสอวี่เซาชิวก็ทิ้งให้ทุกคนที่ตกตะลึงไว้เบื้องหลัง แล้วหันหลังเดินไปยังฐานฝึกซ้อมของทีมชุดหลัก ขณะที่เดินเขารู้สึกว่าตัวเองดูเท่มาก ราวกับนักสืบชื่อดังที่เพิ่งเปิดเผยความจริงสุดท้าย แต่ผู้เข้าร่วมการทดสอบฝีมือที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่า หลินเถา ช่วยด้วย ตอนนี้ผมโยนความผิดว่าการเล่นเมื่อกี้เป็นฝีมือของเสวียนเฟิงทันไหม เสวียนเฟิง นายเลวมาก ซิงใจ ไม่ต้องกังวลหรอกพวกเราใช้ไอดีรองพวกเขาไม่มีทางรู้หรอกว่าใครเป็นใคร หลินเถากระโดดเข้ากอดซิงใจ ฮือฮือฮือนายพูดถูกนายปลอบใจคนเก่งมากจริงๆ จี้เหวยที่อยู่ข้างๆก็โล่งใจเช่นกัน เมื่อได้ยินว่าต้องไปทานอาหารเย็นกับอินซือเจียเขาก็อยากจะวิ่งหนีออกไปจากประตูทันที ที่แท้ยังมีเรื่องที่น่าอับอายยิ่งกว่าการถูกได้ยินว่ากำลังนินทาคนอื่นลับหลัง นั่นก็คือการที่ต้องร่วมรับประทานอาหารเย็นกับคนที่ได้ยิน เมื่อได้ยินคำพูดของซิงใจเขาก็วางใจอินซือเจียจำใบหน้าของเขาไม่ได้น่าจะไม่สามารถจำเสียงของเขาได้ด้วย ใช่ต้องเป็นอย่างนั้นแน่นอน